เอาออกมาลง เออ
เอาแทบไหนออกบ้างเนี่ย
ของแทบเนี่ย
เอาสองแทบเลย
มาแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
สรุปแล้วคือสี่แทบนะเนี่ย เก่งว่ะเก่งกับคนบางคนนี่
เก่งก็คือเอาเจ็บ
เคยทำมาเลย ไทยทำมาโหดกว่านี้ทนได้
ปะแก้วเก่งมากปะแก้วไม่ร้องเลย
เนาะ
โอ้ย
ตัดกันอ้อยแต่ได้ที่วันที่สิบสิบเอ็ดนะ
อ่ะต่อไปข้างหนึ่ง
ตัดที่โน่นเพชรบูรณ์เนี่ย
ลึกว่ะ ทำไมเขาไม่ร้อง
ยังไม่ได้ไปก็อีกสองวันจะไปเนี่ยไปที่สิบเอ็ดเนี่ย
เขาทนได้
อืมปะแก้วเก่งจังเลย
จะให้พี่ชินนั่นมา โอนเงินโอนเงินมาที่ที่ว่าที่นี่
สองสาม
ก็รอให้ก่อนชินก็มาก่อนสิ
สี่ตัดสี่ทีเอง
ไม่ใช่โอนเงินมาเลย
ปะแก้ว
ถ้าเราวางยาสลบได้ก็ดี
เออโอนเงินมาด้วยแล้วก็ไอ้นี่ด้วย
มีแต่ยายาสลบลิงอะที่ไว้ยิงลิงอะ
ชิน โอนเงินไอ้นี่มาด้วยที่เหลือสองพันนะแล้วก็
มันเจ็บจริงๆ
ค่าอะไรนะค่าเงินล้านน่ะ
ช่างในเหงื่อออกแล้วงอออกอีกลูกค้าไม่สะดุ้งเลย
เขายังไม่ได้ส่ง พัน
ลึกไง
เออ
อะไรวะสองพัน
เอาให้ดูหน่อย
สามร้อยแปดสิบบาท
เอาเล็บมาดูหน่อย
เออเขายังไม่ได้ส่งเท่าไหร่คน
แล้วของตัวเองมีก็ดูของตัวเองจะมาดูของคนอื่นทำไมล่ะเล็บอะ
มาบ้านที่สิบสอง
อ่ะรีวิวเดี๋ยวถ่ายตรงเสร็จแล้วเดี๋ยว ถ่ายลูกค้าในร้านด้วย
อ๋อ
นี่โห
อืม
ถ่ายภาพหรือวิว
อย่ายกถ่ายเลยอย่างเงี้ย
นะ อืมน่าจะไปสิบเอ็ด ก็ เอาสิบเอ็ดมาไม่ได้ไงล่ะ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวจะมาบ้านสิบสองนะ
ก็ห้ามโดนน้ำเพราะว่าถ้าเกิดโดนน้ำน้ำมันเข้าไปขังมันจะทำให้เป็นหนอง
เออเดี๋ยวดูก็ได้ถ้านั้นหนูก็ไปสิบสองก็ได้แกมาสิบสองถึงตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ
เนี่ย บุ้งบุ้งบุ้ง หยอดยาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ที่ก็มืดเด็ก ถึงว่าถึงยาย
นี่
ก็ต้องลองดู
อ้าวเสร็จ
นะ
ยกขึ้นนะเลย อ๋อ
วันนี้มานี่แล้วพรุ่งนี้ก็ตัดน้อยอีกต้องปลืน
พอแล้วก็พอ
ไหนดูหน่อยดิในโทรศัพท์
คือเช้าเช้านี้จะไม่ได้เอามา
อยาก
มารอดูวิดีโอเลย
คุณเพิ่งโทรมาไม่ได้เอามา
เออ
กล้วยผม